สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่หรูหราแต่อบอุ่น อาศัยอยู่กับภรรยาและลูกชาย บ้านสุดอบอุ่น เขตต์ ฐานทัพ เป็นอดีตพระเอกหนุ่มที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสำหรับหนุ่มเขตต์ ฐานทัพ จบการศึกษาด้านศิลปะที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาลัยเพาะช่างรุ่น 82 และศึกษาต่อด้านนิเทศศาสตร์ สถาบันราชภัฏสวนสุนันทา หนุ่มเขตก้าวเข้าสู่วงการ โดยการเป็นดัชชี่บอยแอนด์เกิร์ลและเริ่มถ่ายภาพเธอกับฉันแสดงละครเรื่องรักเต็มร้อย วัยอลเวง มดใสหัวใจซ่า และรักแท้แซบหลาย ผลงานสร้างชื่อละครวิมานดิน ปี 2564 และอีกต่างๆมากมาย ปัจจุบันหนุ่มเขตได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับวีเจสาว แนท เปรมิกา ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันชื่อน้องดีจ้า มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัวด้วย ถึงแม้ว่าหนุ่มเขตจะไม่มีผลงานในวงการมากเหมือนเมื่อก่อน แต่หนุ่มเขตนั้นก็ยังออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเอง ผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันอยู่เสมอ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของหนุ่มเขตกันค่ะ โดยบ้านของหนุ่มเขตนั้นมีบริเวณเนื้อที่ที่กว้างขวาง บรรยากาศร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้ และมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่ริมบ้าน ให้ความสดชื่นสบายตาเมื่อมานั่งพัก บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่หนุ่มเขตซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง การตกแต่งเน้นตามฮวงจุ้ย เพราะเจ้าตัวมีความเชื่อและความศรัทธาตั้งแต่เด็ก ภายในบ้านยังตกแต่งอย่างอบอุ่น เรียบง่าย ใช้โทนสีครีม ขาวน้ำตาล บริเวณห้องนั่งเล่นยังมีโซฟานวม สีน้ำตาลขนาดใหญ่ และตู้ปลาขนาดกว้าง อีกทั้งยังเป็นเบาะกั้นสำหรับลูกชายที่เต็มไปด้วยของเล่น นอกจากนี้ยังมีโต๊ะไม้เก่าที่ทำมาจากไม้สองแผ่นต่อเข้าด้วยกันเป็นลิ่ม ตกแต่งไว้ในบ้านอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ